เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่เกม Minecraft นะผมในซูเปอร์ Minecraft ในมินิเกมที่มีชื่อว่า Hunger Games นะผมวันนี้เราเล่นสาย Bomber นะครับผมคือ Bomber เนี่ย ความสามารถมันคือสามารถกดคลิกซ้ายนะครับผมในการปาระเบิดนะครับผม PC มีการีน่าปะโอเคนะครับผมทุก 30 วินาทีนะผมจะสามารถ spawn TNT 1 อันนะฮะต้องบอกว่าเยอะนะฮะเยอะ30 วิ TNT 1 อันโคตรเยอะเลยโห โอเค ไปสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้า Let's go dude Let's go dude สีฟ้า ปะปะดะปะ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 ดะปะ ปะปะดะปะปะปะดะปะ โอเค โอเคเลยจังหวะนี้โอเคเลยเดี๋ยวแต่คุณมาดูนะคุณดู คุณมาดูคุณดูคุณดูคุณดู คุณมาดูคุณมาดู
อะไรอะไรอะไร
ดูคุณมาดูนะเดี๋ยวมาเปิดกล่องก่อนเดี๋ยวเราเปิดกล่องก่อน เราเปิดกล่องก่อน
ข้างหลังเหรอ
เอาบอ เอาบอเอาบอ
เอาพอ
มันไม่เอามันไม่เอาไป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 เฮ้ยคุณไม่เอาอยู่เฉยๆดิ
นี่เดี๋ยวเขามาเปิดกล่องนี้ซีโร่
ไหน
นี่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 เดี๋ยวดิดิ นู่นนู่นซีโร่ตัวเนี้ยผู้หญิง นี่นี่ซีโร่คนนี้คนนี้คนนี้ไม่รู้
ไหน ไหนไหนไหนโอ
คน้นี้ซีโร่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เฮ้ยข้างหลังไหนเปิดอยู่วะ
คนเนี้ยคนเนี้ยเอาดิเอาดิเอาดิ ไม่รู้เรื่อง
ไม่ตายวะ โอ้อะไรวะมี TNT วะมี TNT วะ
มี
เอามาเอามาเอามา
เฮ้ยโยนเนี่ยโยนไม่ได้
กด Q ไง
กดแล้วกดไม่ได้
โอเคช่างมันช่างมัน
มันเหมือน
อุ้ยนี่มันไม่รู้มันไม่รู้ช่างมันช่างมันปล่อยไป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 
อย่างซื่อ
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป อุ้ยอุ้ยเปิดปะเปิดปะเปิดปะ
ไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว
เปิดปะเปิดปะเปิดดิเปิดดิ
เดี๋ยวรอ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 ให้เขาหากล่องหนึ่งสิแล้ว
โอเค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  ไม่เปิดปะเปิดปะเปิดปะ
ตามมาไปตามมาไป
เปิดปะเปิดปะเปิดสิเปิดเปิดได้เปิดเปิดขอร้องละพีทเปิด
หากล่อง
เอา
หากล่องเปิด
ไป ไปเลย
ไปดิ เปิดกล่อง
ไปไปสิดุดไปเลยไม่ต้องมายุ่ง
ไป
ไปเลยไป
ไปดิ
เฮ้ยคุณคุณฟอร์มฟอร์มฟอร์ม ฟอร์มฟอร์มฟอร์ม ฟอร์มฟอร์มฟอร์ม
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วซิโร่
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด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 
ไปแล้วไปแล้ว
เปิดเราเปิดเรา
ไปแล้ว
เออ โอ้ย ไปเลยขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้ยฮะ
อุ้ยใส่นี่มันจริงว่ะ อุ้ยเอาอีกว่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีกว่ะคุณเอาอีกว่ะ Mr. Zero is a fucking bitch
โอ้ยซีโร่ข้างหน้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 มันไปไหนวะ โอ้ยแม่งกูนึกว่ามึงจะฟาร์มกล้อง มาดิ สวัสดีค่ะอุ้ยมันเขาเรียกว่าเงยหน้าเงยหน้าพร้อมตายเออ มันด่ากู เฮ้ยมีใครอีกวะ มีใครอีกวะ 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 เฮ้ยนั่นไอเด็กไอ้นั่นไอเด็กนั้นตายยังวะเพื่อนน้องเราอะ
อืม
ตายห่าไปแล้วเรียบร้อย
ตายแล้วเรียบร้อย
ขึ้นมาขึ้นมา มีชุดใส่ปะ เฮ้ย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 
ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยคุณเบลคุณเบลล่อคุณเบลล่อไว้
โยนโยน
เออไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมามัน
โอ้ ย เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
ข้างล่างข้างล่าง
โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันกำลังขึ้นมา มาละมาละมาละ
ขึ้นมาทางไหน
เนี่ยทางเนี้ย
ทางไหน ทางไหนวะ
นู่นนู่นนู่น
ไหนอะ ไหนข้างหลังนี่เหรอ
ข้างล่างข้างล่าง
อุ้ยมันไปทางน้ำมันไปทางน้ำ ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ปุ๊บ
เฮ้ยเฟิร์ส
เว้ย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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บวิ่งออกมาวิ่งมาดิวิ่งออกมาดิ ไม่ตายจะแก้ ไม่ตายได้ไงวะ ไปไหนวะ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ไปนู่นไปนู่นคุณเบลคุณเบล ไอ้เหี้ยนั่นแม่งจริงไอ้เหี้ยตายเลย
ซีโร่ไปไหนแล้ว
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างคุณเบล ทางนี้ทางนี้
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่ลงมาลงมา
ลงไงอะโดดลงเลยนะ
ลงน้ำมาเลยลงน้ำมาเลย โอเค
เราได้สอนขว้างระเบิดไปยัง
เออสอนนี่ไงก็คือคลิกซ้ายครับผมคลิกซ้ายไม่อะไรมากคือคลิกซ้ายปุ๊บมันก็จะทำการปาไปประมาณ5บล็อกครับผม ก็ต้องทำมุมนิดนึงนะครับผม นี่คือเล่นครั้งแรกเลยนะเนี่ยสายเนี้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยเอาบ่อเอาบ่อเอาบ่อป่ะไม่รู้ไม่รู้แต่กูไปก่อนกูไม่ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมายังขึ้นมายัง
ขึ้นไปละ
ไหนวะ ไม่เหลืออะไรให้เลย
Zeroz ตามมาวะ
ทำเหรอทำเหรอเฮ้ยปล่อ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 ย
หา มุมหามุม
เฮ้ยชุบ
จะหยุด
สวัสดีครับเอาคุณมาบอกนะหนึ่ง ผมเอง บอกไปเลย ว่าไม่ได้แดก เฮ้ยมี TNT ครับผมวะ
มีแต่มันโยนไม่ได้อะ
โอเคโยนได้ป่ะลองดูดิโยนดิ
เนี่ยผมกดแล้วเนี่ย
โยนไม่ได้โยนไม่ได้โอเคช่างมัน
โยนไปแล้วเนี่ย
วันนี้เจอเหยื่อไป2ตัวผมโอ้มไปกูคันเลยนะฮะอีผู้หญิงคนนั้นแม่งด่ากูด้วยนะฮะ
เฮ้ยตกใจ
หมดยังหมดยัง หมดยังหมดยัง หมดยังวะ หมดยังวะหมดยังวะ เพราะว่าผมเห็นอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ เว้ยเฮ้ยขอให้เห็นสักตัวนึงอะ
เกมนี้นี่ตั้งใจเล่นมากนะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่มีของอ่ะ ไม่มีว่ะไม่มีเลยอ่ะ มายังคุณเบล
ตามมาละ
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีโอ้โหตกจากที่สูง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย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 เห็นคนนึงเห็นคนนึงเห็นคนนึงคุณเบลตามผมทันวะ
อืม เห็นละเห็นละ ผมล่อให้ผมล่อให้
เดี๋ยว เฮ้ยบวกคุณเบลบวก ปล่อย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  แต่มันคงปะตรงนี้แหละ มันลงไปวะ มันลงวะคุณเบลมันลงวะ
ไหนนะ
โอ้ยตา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 ย คุณเบลคุณเบล เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู โอ
เอาย
้ ไม่เลย เฮ้ยคุณเบลให้มาตีก่อนคุณเบลหลบก่อนนะ
อ่า
หลบก่อนหลบก่อน มันตีปะมันไล่ตีปะ
มันตีกันเองอะ บึ้ม <laughs>
โอ้ยผมตายคุณเบลตี กัดหมากัด
เอ้ยเดี๋ยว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  หมากัดกัด
ตี หมากัดกดขี้ขวา ระวังธนู ต้องบอกว่าสายนี้สนุกดีเหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับ Boomer นะฮะ Bomber นะครับผมโอเคขอบคุณน้องๆที่รับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม